สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐานกันนะคะ โดยครูจะอ่านสองรอบนะคะ แล้วให้นักเรียนฝึกอ่านตามเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ
ตะครบ ตะครบ ตะหลิว ตะหลิว ทัพพี ทัพพี บรรทัด บรรทัด บัตร บัตร ประดิษฐ์ ประดิษฐ์ ประเทศ ประเทศ ประมาณ ประมาณ ประโยค ประโยค ประโยชน์ ประโยชน์ ปัสสาวะ ปัสสาวะ ผัก ผัก ฝรั่ง ฝรั่ง พรรษา พรรษา ภรรยา ภรรยา มะกรูด มะกรูด มะขวิด มะขวิด มะปราง มะปราง มะพร้าว มะพร้าว มัสยิด มัสยิด